กอย่า วันนี้กอย่าได้ชุดสวยนะคะ กอย่าได้ชุดสวยค่ะ ดูดิ หมดแล้วค่ะ พอแล้ว หาขนม พอแล้วนะคะลูก กอย่า กินไปแล้ว หนูกินหมดแล้วนะคะ ชิ้นหนึ่งก็พอแล้วนะ ชิ้นหนึ่งก็พอแล้วค่ะ คนสวย นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยครัว อะไร ให้ครูมามีด้วย ฮะ อุ้ยดูสิ ตายแล้ว จะเอาขนมอีก กอย่า กอย่าทำไมหนูเป็นแบบนี้ฮะ ให้ครูเอาขนมกับมามีเนี่ย หืม หืม ครูเอาขนมเหรอ กอย่าคะ กอย่า ทำอะไร หนูทำอะไร ทำอะไรคะ เอ้า โอ้ย ยาง ยางลูก มันกินไม่ได้นะคะ <laughs> มันกินไม่ได้เนี่ย อ่า ยางบง กอย่า กอย่า อะไรล่ะ อ่า มามีเปิดให้ อ่า มามีเอาให้ เดี๋ยว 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 อ่ะ เดี๋ยวค่ะ อันนี้ นี่ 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 อ่ะ อันนี้ลูก ทางนี้สิคะ โอ้ย พี่น้อง คู่เอาขนมเนี่ย ว่าให้กินก็คู่เอาเลยวะนี่แม่ ป๊าด เป็นปานนี้เลยป่ะเดี๋ยวนี้ฮะ ตายแล้ว ลูกสาวฉัน คู่เอาขนมแล้วจ้ะ อันเดียวบ่อิ่ม อันเดียวบ่อิ่ม คู่เอาเลยวะนี่แม่ เบิ่งขนมเพิ่นก็ได้ แพงขนาดเด้เนี่ย ขนมเนี่ย เขาให้กินมื้อละอัน อันนี้กินมื้อละสี่ห้าอัน มันแม่นบ่ล่ะบัดเนี่ย ฮะ อืม คือสิแซ่บคักเนาะพี่น้อง แซ่บบ่ อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ ผลละ เริ่มกิน โอ้ย ก็ย่า พอแล้วนะ พอแล้วนะคะ คักอีหลี ลูกสาว ลูกสาวคนสวย ขู่กินขนมค่ะ หางเพิ่น หางเพิ่นฉันกุดจุดอยู่ พอแล้วค่ะ ย่า พอแล้วนะคะ เอาไว้กินพรุ่งนี้ค่ะ กอหญ้า คนสวย คนสวย เชื่อ เชื่อหน่อย เชื่อหน่อยค่ะเบิดแล้วพี่น้อง เสื้อใครเนี่ย ฮะ เสื้อใคร เบิ่ง เสื้อใครเนี่ยลูก เสื้อหนูเหรอคะ ใส่ได้ไหมเนี่ย จะใส่ได้อยู่ไหม อ้วนนะนะเนี่ย มามีซื้อเสื้อให้สวยไหมคะ สวยไหมลูก สวยมากเลยค่ะ โอ้ย ขี้ดื้อ